สวัสดีค่ะ คุณครูBaifern นะคะ หน้า 15 ค่ะ ข้อ 5 81 หาร 6 เท่ากับตัวไม่ทราบค่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายหารยาวไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำตัวตั้งมาเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายค่ะ ตัวหารเขียนไว้หน้าเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มหารจากหลัก 10 ก่อนเลยนะคะ หาค่ะว่า 6 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 8 คะ6 1 เป็น 6 6 2 12 จะเห็นว่า 8 เนี่ยอยู่ระหว่าง 6 กับ 12 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาจำนวนที่ใกล้เคียง 8 ที่สุดแล้วก็ไม่เกิน นั่นก็คือ 6 คูณ 1 ได้ 6 นะคะ 6 คูณ 1 เขียนลงไปค่ะ ได้เป็น 6 นะคะ ก็เขียน 6 ไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ ต่อไปนำ 8 มาลบ 6 ค่ะ ขีดเส้นใต้ก่อนเนาะ 8 ลบ 6 ก็ได้เป็น 2 เสร็จแล้วเราจะดึง 1 ในหลักหน่วยลงมานะคะ ก็จะกลายเป็น 21 นะคะ หาค่ะว่า 6 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 21 คะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 จะเห็นว่า 21 เนี่ยอยู่ระหว่าง 18 กับ 24 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาจำนวนที่ใกล้เคียง 21 ที่สุดแล้วก็ไม่เกิน นั่นคือ6 คูณ 3 ได้เป็น 18 นะคะ เขียนลงไปค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 นะคะ เสร็จแล้วเราจะขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ แล้วนำ 21 มาลบ 18 ค่ะ 1 ลบ 8 ไม่ได้ไปกระจายหลัก 10 มานะคะ จาก 2 ก็จะเหลือ 1 จากหลักหน่วยจาก 1 โดนกระจายมาก็จะกลายเป็น 11 นะคะ 11 ลบ 8 ค่ะ 11 ลบ 8 ได้เป็น 3 นะคะ 1 ลบ 1 ได้เป็น 0 ดังนั้นข้อนี้จะตอบ 13 และมีเศษเป็น 3 นะคะการตรวจคำตอบค่ะ เราจะตรวจโดยการนำตัวหารคูณกับผลหาร แล้วมาบวกตัวเศษนะคะ ซึ่งถ้าคำตอบของเขาได้เป็นตัวตั้ง ข้อนี้จะเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ลองทำดูนะคะ ตัวหารคือ 6 เนาะ 6 คูณกับผลหารคือ 13 ค่ะ แล้วมาบวกเศษค่ะ เศษของเขาคือ 3 เนาะ จะเท่ากับตัวตั้งไหมนะคะ เริ่มทำในวงเล็บก่อนนะคะ6คูณ13ค่ะ นำ6มาคูณหลักหน่วยก่อนเลยนะ6คูณ3ได้เป็น18ใช่ไหมคะ เราเลยใส่8แล้วทด1ไปหลักข้างหน้านะคะ ต่อไปนำ6มาคูณหลัก10ค่ะ6คูณ1ในหลัก10ได้เป็น6แต่มีตัวทดอีก1ก็เลยกลายเป็น7แสดงว่าในวงเล็บเนี่ยได้เป็น78นะคะ แล้วเรานำ78เนี่ยไปบวก3ค่ะ78บวก3ก็ได้เป็น81นะคะ ซึ่งตรงกับตัวตั้งของโจทย์เลยนะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ 67 หาร 2 เท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะเขียนเครื่องหมายหารยาวไว้ก่อนนะคะ ตัวตั้งที่เป็น 67 เนี่ยเขียนไว้ข้างในเครื่องหมาย ตัวหารคือ 2 เขียนไว้หน้าเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มหารจากหลัก 10 ค่ะ นำ2มาคูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 6 คะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2คูณ3ได้เป็น 6 ใช่ไหมคะ เราก็ใส่2คูณ3ได้ 6 นะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ นำ6มาลบ6ค่ะ6ลบ6ได้เป็น 0 นะคะ แล้วเราจะดึงหลักหน่วยลงมานะคะ ก็จะกลายเป็น 7 นะคะ เราหาต่อค่ะว่า 2 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 7 นะคะ 2คูณ1เป็น 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 จะเห็นว่า 7 เนี่ยอยู่ระหว่าง 6 กับ 8 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาจำนวนที่ใกล้เคียงและก็ไม่เกิน นั่นคือ2คูณ3ได้ 6 เนาะ2คูณ3ได้ 6 นะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ นำ7มาลบ6ค่ะ7ลบ6ก็ได้เป็น 1 แสดงว่าข้อนี้จะตอบ 33 เศษ 1 นะคะ 33 เศษ 1 ตรวจคำตอบนะคะ เราจะตรวจคำตอบโดยการนำตัวหารคูณกับผลหาร แล้วมาบวกเศษ ซึ่งถ้าเขาเท่ากับตัวตั้งคำตอบข้อนี้ก็จะถูกนะคะ 2 ที่เป็นตัวหารคูณกับผลหารคือ 33 เสร็จแล้วนำมาบวกเศษคือ 1 จะเท่ากับตัวตั้งไหมคะมาลองทำดู เริ่มคูณจากหลักหน่วยเนาะ2คูณ3ได้เป็น 6 นะคะ2คูณ3ในหลัก 10 ก็ได้เป็น 6 ดังนั้นในวงเล็บของเราได้เป็น 66 บวกกับเศษข้างนอกนะคะ 66 บวก 1 ก็กลายเป็น 67 นะคะ ซึ่งคำตอบตรงกับตัวตั้งเลยนะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้ข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ 59 หาร 3 เท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเขียนเครื่องหมายหารยาวไว้ก่อน ตัวตั้งเขียนไว้ข้างในเครื่องหมาย ตัวหารเขียนไว้นอกเครื่องหมายแบบนี้นะคะ แล้วเริ่มหารจากหลัก 10 ค่ะ 3 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 5 คะ 3 1 เป็น 3 3 2 6 จะเห็นว่า 5 เนี่ยอยู่ระหว่าง 3 กับ 6 เนาะ ดังนั้นเราจึงเอาจำนวนที่ใกล้เคียง 5 ที่สุดแล้วก็ไม่เกิน นั่นก็คือ 3 คูณ 1 ได้ 3 นะคะ 3 คูณ 1 ได้ 3 เสร็จแล้วเราจะขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ 5 ลบ 3 ได้เป็น 2 นะคะ แล้วเราจะดึงหลักหน่วยลงมาค่ะ ก็จะเป็น 29 นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำ 3 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 29 คะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 นะคะ จะเห็นว่า 29 เนี่ยอยู่ระหว่าง 27 กับ 30 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงเอาจำนวนที่ใกล้เคียง 29 ที่สุดแล้วก็ไม่เกิน นั่นก็คือ 27 นะคะ 3 คูณ 9 ได้เป็น 27 ค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ค่ะ นำ 29 มาลบ 27 นะคะ 9 ลบ 7 ก็จะได้เป็น 2 นะคะ 2 ลบ 2 ได้เป็น 0 ข้อนี้เลยตอบ 19 เศษ 2 ค่ะ ตรวจคำตอบโดยการนำตัวหารคูณกับผลหาร แล้วมาบวกเศษนะคะ ซึ่งถ้าคำตอบเขาตรงกับตัวตั้งของโจทย์เลย แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้จะถูกต้องนะคะ มาลองทำดูค่ะ ตัวหารคือ 3 เนาะ คูณกับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 19 นะคะ แล้วมาบวกเศษที่ได้ก็คือเศษ 2 ค่ะ จะเท่ากับตัวตั้งหรือไม่มาเริ่มทำในวงเล็บก่อนเนาะ3คูณ9ในหลักหน่วยค่ะ3คูณ9ได้เป็น 27 เนาะ เราจึงใส่ 7 แล้วทด 2 นะคะ 3คูณ1ในหลัก 10 ได้เป็น 3 กับตัวทดอีก 2 ก็เลยกลายเป็น 5 นะคะ ดังนั้นในวงเล็บจะเป็น 57 แล้วเรานำ 57 มาบวกกับเศษ 2 ค่ะ 57 บวก 2 ก็เลยกลายเป็น 59 นะคะ ข้อนี้คำตอบตรงกับตัวตั้งของโจทย์เลย ดังนั้นคำตอบที่เราหามาได้เนี่ย จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 8 ค่ะ 94 หาร 8 เท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายหารยาวไว้นะคะ จากนั้นเราจะนำตัวตั้งมาไว้ข้างในเครื่องหมาย ตัวหารเขียนไว้ข้างหน้าเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เริ่มหารจากหลัก10ค่ะ 8 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 9 คะ 8 1 8 8 2 16 จะเห็นว่า 9 เนี่ยอยู่ระหว่าง 8 กับ 16 เนาะ ดังนั้นเราจะเอาจำนวนที่ใกล้เคียง 9 ที่สุดแล้วก็ไม่เกิน 9 นะคะ นั่นก็คือ 8 คูณ 1 ได้ 8 นะคะ 8 1 เป็น 8 ค่ะ จากนั้นนำ 9 มาลบ 8 ค่ะ 9 ลบ 8 ก็จะได้เป็น 1 นะคะ แล้วดึงหลักหน่วยลงมาค่ะ ก็จะเป็น 14 นะคะ เราก็หาค่ะว่า 8 คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 14 นะคะ 8 1 8 8 2 16 จะเห็นว่า 14 เนี่ยก็อยู่ระหว่าง 8 กับ 16 เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราจะเอาจำนวนที่ใกล้เคียงและก็ไม่เกิน 14 ที่สุด นั่นก็คือ 8 1 เป็น 8 นะคะ 8 1 ได้ 8 ค่ะ 14 ลบ 8 ค่ะ 14 ลบ 8 ก็จะได้เป็น 6 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ 11 เศษ 6 ค่ะ การตรวจคำตอบนะคะ เราจะตรวจโดยการนำตัวหารคูณกับผลหาร แล้วมาบวกเศษค่ะ ว่าเขาจะตรงกับตัวตั้งของโจทย์ไหมเนาะตัวหารคือ 8 คูณกับผลหารคือ 11 แล้วมาบวกเศษคือ 6 นะคะ ว่าจะเท่ากับตัวตั้งไหมเนาะ 8 คูณ 1 เป็น 8 นะคะ 8 คูณ 1 ในหลัก 10 ก็เป็น 8 ดังนั้นในวงเล็บของเรานะคะ 8 คูณ 11 ก็จะได้เป็น 88 บวกกับเศษค่ะ บวกกับ 6 เนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 94 นะคะ ซึ่งตรงกับตัวตั้งของโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ ดังนั้นคำตอบที่เราหามาได้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หน้า 15 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ